น่าจะเอวนะคะ
หลัง เอวตรงไหนพี่
ช่วงนี้ค่ะ
เอวตรงไหนพี่
นี่นะคะ
งู พญานาคเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เออไปอุทิศนะพี่นะ หกร้อยจบเลยชำระหนี้สงฆ์นะพี่นะ วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
เอ้าเดินดูลงไหมพี่
เดินอ้อมนี้เลยเดินข้างนี้เลย
ค่ะ
มียัง
เป็นไงหายปวดยัง เราเช็คจุดที่เรา
มันมันเหมือนจะยกเบาขึ้นมาเลย
เออเบาขึ้นเลยนะ
มันยกขึ้นมา
มันยกขึ้นมาเลยไอ้ที่มันจมอยู่ใช่ไหม เออแล้วตอนนี้ก็โล่งแล้ว อ่ะหันสภาพหน่อยพี่ ร่างกายตอนนี้ที่ มันที่พี่ปวดมันหายปวดยัง
หายปวด
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
แปดสิบ
โอเคดีแล้วปวดมากี่ปีแล้ว
น่าจะเป็นถึงปีสองปีนะ
โอเคพอผมทำพิธีให้ก็
ค่ะ
มันเหมือนอะไรนะเหมือน มันยกขึ้นมานะ
มันเหมือนกับแค่มันปล่อยยังไงไม่รู้
แล้วมันโล่งขึ้นเลย ก็ดีแล้วนะพี่นะโชคดีนะพี่ที่ไปทำบุญนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ